วันนี้เราก็จะมีการ graft ช่วยชีวิต 2 กรณีนะฮะแล้วก็ graft เพื่อขยายพันธุ์ อันนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ในท้องตลาดยังมีไม่มากแล้วก็ขายกันแพง ชื่อโคลนว่า Jellyfish แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะฮะก็คือต้นไม้ต้นนี้เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบว่าลายดำเข้าบ้างไม่ใช่นะมันเน่า นะครับก็คือไม้มันยืนต้นตาย เราจะ graft ช่วยชีวิตเพราะว่าเรายังต้องการให้สายพันธุ์เนี้ยหรือว่าลวดลายเนี้ยมันยังคงอยู่ หลังจากที่ graft Pink Diamond นะฮะ หัวละ150,000แล้วไปที่ฮือฮาไป แล้วก็ตายหมดเพราะมันติดเชื้อนะครับ เราจะมาแก้หน้าด้วยการ graft ต้นนี้ คิดว่ารอดกี่เปอร์เซ็นต์ ใจเดียวกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับโก๊ะตี๋ Channel อีกครั้งหนึ่งแต่แน่นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับทุกวันนี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับกับการที่ทุกคนกด subscribe ให้นะฮะวันนี้เราก็จะมีการ graft ช่วยชีวิต 2 กรณีนะฮะแล้วก็ graft เพื่อขยายพันธุ์วันนี้จะให้ดูก่อนว่าคริสตาต้าตัวนี้เป็น LB สีตองอ่อนตอมันเสียนะฮะตอมันเน่าก็เลยอาจารย์เอ็มก็เลยหักไว้ให้นะครับแล้วก็บอกว่า graft ให้หน่อยนะฮะอันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่า regraft รวมถึงต้นนี้ อันนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ในท้องตลาดยังมีไม่มากแล้วก็ขายกันแพง ชื่อโคลนว่า Jellyfish นะครับถ้าเป็นไม้ชำหน่อก็ขายอยู่ 4-5 พันแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะฮะก็คือต้นไม้ต้นนี้เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบว่าลายดำเข้าบ้างไม่ใช่นะมันเน่า นะฮะ เน่านะครับก็คือไม้มันยืนต้นตาย มันก็เหลือหน่อนะครับ มันติดเชื้อทั้งหัวแหละแต่ว่าไอ้หน่อเนี้ยมันก็มีติดเชื้อเข้าไปนิดนึงนะฮะหน่อนี้จะวัดให้ดูว่ามันเล็กขนาดไหนเราจะทำการ challenge เรื่องการ graft นะฮะว่าหน่อที่เล็กที่สุดที่เราเคย graft หน่อนี้นะครับประมาณ6 มิลครึ่งให้ดูไม่ถึงเซน นะครับ6 มิลครึ่งอีกหน่อหนึ่งก็ไม่ถึงเซนเหมือนกันประมาณ8 มิลเราจะ graft ช่วยชีวิตเพราะว่าเรายังต้องการให้สายพันธุ์เนี้ยหรือว่าลวดลายเนี้ยมันยังคงอยู่นะครับในเมื่อต้นแม่มันตายแล้วนะฮะเราก็จะ graft วิธีการ graft แบบนี้อยากดู graft อะไรก่อน graft เล็กก่อน graft คริสก่อนหรือเกาธรรมดาไปหายากแล้วกันนะ graft ตัวนี้นะฮะ Jellyfish อันนี้เราก็จะเอาหน่อเอาต้นที่แบบว่าเฮ้ยเต่งตึงนะ มีตอเหมือนเดิมคัตเตอร์นะฮะต้องใช้ใบใหม่ใบคมๆนี่เราต้องเช็ดนะให้สะอาดเพื่อว่าเราติดสกอตเทปมันจะได้ไม่คลายตัวมันจะได้อยู่ หลังจากที่ graft Pink Diamond นะฮะ หัวละ150,000แล้วไปที่ฮือฮาไปแล้วก็ตายหมดเพราะมันติดเชื้อนะครับ นะฮะ เราจะมาแก้หน้าด้วยการ graft ต้นนี้ เนื้อมีน้อยว่ะเนื้อตอนมีน้อยอ่ะนี่แล้วกัน นะเดี๋ยวพอเรา graft เสร็จปุ๊บให้อาจารย์เอ็มปลูกเดี่ยวเลย นี่ มันต้องมีเนื้อตอเยอะเนี่ยที่หนูถามว่าที่หนูบอกว่าเนื้อตอน้อยกับเนื้อตอเยอะเป็นอย่างนี้ครั้งนี้คือเนื้อตอน้อยอันนี้คือเนื้อตอเยอะพร้อมที่จะกราฟน้อยอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรตัดไว้เดี๋ยวมันก็อั้นเดี๋ยวให้มันใหญ่เองนะฮะเราตัดหัวไว้อย่างนี้มันก็อั้นพอเราได้อย่างนี้แล้วนะฮะแล้วก็ฟึบก็ให้ ฟึบก็ให้ นี่ครับ เหมือนเดิมนะฮะ แปะไป เมื่อก่อนเนี่ยกราฟบ่อย นะพอเราไม่ได้กราฟมาเป็นปีเงี้ยมันก็ฝีมืออาจจะตกลงไปเราไม่ได้กราฟทุกวันไงแต่ก็ยังพอทำได้แหละคือย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ของหนูเนี่ยต้องปลูกตออยู่ในกระถางเดียวกัน2อันแบบนี้เพราะว่าพื้นที่เราน้อยเลี้ยงแบบนี้ไปก่อนพอมันโตพอมันใหญ่หัวชนกันปุ๊บเราค่อยๆแยกกระถางใครกระถางมัน ต่อไป นะครับไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับเราก็จะกราฟตองอ่อนไปกับตรงนี้เลยเหมือนเดิมครับเช็ดตอให้สะอาด นี่ไอหัวเล็กๆเนี่ยไว้ก่อนนะฮะไว้กระถางแม่มันก่อนหั่นนะฮะครึ่งเลย นะ นี่ก็มีเชื้อเนี่ยมีเชื้อเนี่ยถ้าไม่เอาออกเน่าเนี่ยเราก็จะเอาแบบว่าเอารอดชัวร์ๆนะครับเราก็จะยาวหน่อย นะ ไม่ใช่ยาวกว้างแนวกว้างหน่อยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เริ่มติดเชื้อแล้วนี่ เริ่มติดเชื้อแล้ว นี่คือเริ่มติดเชื้อปล่อยไปนานๆก็เน่า อันนี้คือไม่มีเชื้อโรค อันนี้จะมีเนื้อต่อ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือเอากระดาษเช็ดชู่นะครับมาม้วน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 นี้หน่อยเราก็จะวางไว้ตรงนี้ นะฮะเพื่อ เหมือนดันหัวเขา ถ้าเป็นหัวท้ายของกราฟอันเนี้ย ถ้าเป็นหัวท้ายของกราฟอันเนี้ยถ้าเราจะแปะกราฟแบบกราฟอย่างนี้ไปได้เลยก็กราฟได้มันก็จะมีหน่อแถวนี้นะฮะแต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นคลิปสวยๆทั้งหน้าและหลังเข้าใจไหมฮะถ้าเรากราฟแบบเนี้ยมันก็จะโตฝั่งเดียวแต่ถ้าเราอยากให้มันโตสองฝั่งใหญ่ไว้ต้องตัดท้ายด้วยเนี่ยตัดท้ายนี่ออกตัดท้ายนี่ออกเลย มันก็จะกลายเป็นคลิปที่โตสองฝั่ง นะนี่คือตอสั้น แต่เราก็อยากกราฟนะครับพอตอสั้นมันไม่ได้เราก็นะจะทำให้ดูว่าถ้าตรงตูดเนี่ย ถ้าเราไปกราฟเนี่ยมันจะไม่ออกละเพราะฉะนั้นเราจะตัดหัวตัดท้ายเพื่อมันแตกโตมันจะโตได้เร็วขึ้นถ้าเราแปะแค่ตูดอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่แง่ๆอยู่เงี้ยมันก็จะมีหน่อมาให้หน่อถ้าเสียดายก็เอาไปแปะได้แต่มันเหลือน้อยแล้วไม่เอา เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ อาจารย์เอ็มรื้อแล้วก็ปลูกเลยตัดรากไม่ต้องสั้นมากแล้วก็บ้างบ้างบ้างแล้วก็ปลูกเลย เนี่ยครับ เราจะแบ่งเป็นสองตอน นี่ตอนแรก ตอนจบอยู่นี่ พื้นที่น้อยมาก เสร็จนะฮะก็ได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7คิดว่ารอดกี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่ารอดกี่หัวตากล้อง ใจเดียวกัน ใจเดียวกันเอามาต่อไปเป็น regraft นะฮะ regraft ก็คือไม้ต่อมันไม่ได้มาตรฐานแล้วเราก็ตัดออก ไอ้อย่างเงี้ยเราเชื่อว่าตรงกลางมีเชื้อโรคเนี่ยต้องเอาไว้เพราะว่ามันซีเปียเอแล้ว สวยนะฮะนี่คือตัดหนามออกก่อนเราจะ regraft ตอเดิมมันไม่โตนะเราก็ใช้ตอใหม่นี่การตัดหนามบางคนบอกไม่ตัดได้ไหมได้เดี๋ยวเข้าหูเข้าตาบอดสักกูเราตัดรากเราต้องแปลงร่างเป็นไอรอนแมน ไม่ทักกูเลยนะไม่ห้ามกูเลยเหรอ
เพลินดี
เพลินดีตากล้องมันเพลินวะละ มา เราจะ regraft นะฮะใส่ตอนี้หัวไม้มีเนื้อนะฮะเราต้องหาตอที่มันมีเนื้อเยอะเหมือนกัน ปั๊บมาเฮ้ย ปั๊บก็ให้ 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 หลังจากนั้นนะครับเรามาดูกันว่า regraft เราต้องตัดค่อยๆตัดไปก่อนนะฮะตัดอย่างนี้ปั๊บ เบี้ยว กูตัดไม้เบี้ยวเดี๋ยวนี้กูตัดเบี้ยวตายแล้ว ตาเติงไม่ไหวแล้ว สภาพ เนี่ย มุดเราเป็นอย่างนี้นะฮะเราก็ต้องเรียกอะไรอ่ะต้องหาอะไรช่วยดามหัวเขาหน่อยตรงกลางก็จะเอาแบบ กลมๆอ่ะอะไรกระดาษกระดาษกระดาษนะฮะมัดกลมๆเพื่อดันแกนตอเขากับหัวไม้ให้มันตรงกันที่เราตัดบางไปเนี่ยต้องวางอย่างนี้ ได้ละ อ่ะ ต่อไปจะเป็นการช่วยชีวิตนะครับ หรือต้องการดำรงเผ่าพันธุ์ของชนิดนี้อยู่ต่อไป นะฮะนี่นะฮะ อาจจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องอ่ะมา เวลาจะกราฟ แบบเนี้ยนะฮะเราใช้ตอแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงมันใหญ่เพราะฉะนั้นหน่อเล็กเราต้องยิ่งใช้ท่อน้ำเลี้ยงที่เล็กอันนี้คือตอเขาเรียกว่าเวลาเราเลี้ยงไปนานๆถ้าเราไม่ตัดออกนะฮะถ้าเราตัดออกก็คือตออันนี้มันจะตึงถ้าเราไม่ตัดออกก็เลี้ยงไว้เพื่อไว้กราฟไอ้พวกกราฟเมล็ดกราฟหัวเล็กๆอาจจะไม่รอดนะบอกก่อนนะครับอาจจะไม่รอดเมื่อก่อนหนูก็กราฟเล็กๆไม่รู้กราฟทำไม แต่ก็ลองดูไง มันต้องใช้ใบมีดโกนใบมีดโกนจะบางมีดโกนแบบโกนหัวอันนี้คัตเตอร์มันก็ใหม่แหละมันก็ พอได้อยู่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่ามันจะรอดไหม ว้าวเชื้อว่ะ
แล้วก็ปาดลงไปอีกนะ
ฮะ
ปาดเยอะกว่านี้ก็ไม่เหลืออะไรให้ปาดแล้ว
ก็ใช่ไงมันติดเชื้อนี่ไงอ่ะให้ดูดิ เห็นป่ะ ไม่ได้จริง
ไม่น่ารอดใช่
ๆมันมีเชื้อโรค อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะอันเนี้ย ลองกราฟดูแล้วกันนะถ้ารอดก็คือรอดแต่ไม่ น่ารอดเน่าอยากทำให้ดูว่ากราฟแบบนี้มันกราฟยังไงลองดูนี่มีหน่อไหนเล็กๆที่แบบสวยๆอยากให้กราฟอ่ะดูนี่หน่อจาก อันนี้เป็นดอทฟูนะฮะ อันนี้แม่มันส่งเชื้อโรคมาจนถึงลูกมันแล้วมันตายแล้วยังไงก็ไม่รอด นี่เราจะกราฟหัวนี้นะฮะ
มีใครเขาทำกันไหม
ก็มีนะแต่น้อย <laughs> ไม่ค่อยมีใครทำหรอก มัน คือจะทำแบบนี้เขาจะกราฟกันเขาจะทำกันเฉพาะกราฟเมล็ดหมายความว่า ใช้ตอลิโทโลไม่ใช่ตอลิโทโลเปอร์เลสเกีย เปอร์เลสเกียเนี่ยมันจะ คนก็ไม่ค่อยปลูกเพราะหนามมันโหหนามมันตำน้ำหน้ารำคาญมากมันอยู่หนามมันเล็กเขาจะใช้ตอเปอร์เลสเกียเนี่ยนะฮะเพาะเมล็ด สมมติเพาะเมล็ดแอสโตปั๊มเขาตัดต่อยอดตอเปอร์เลสเกียมาตัดมาแล้วเตียบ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 ไปเลยมันลากมาง่ายพอได้14วันเปอร์เลสเกียรากเดินยอดมาสัก2ใบ3ใบ4ใบ ต้นไม้งอกพอดีงอกปุ๊บเขาก็ใช้ใบมีดโกนปาดต้นอ่อนแล้วก็เอาใบเปอร์เลสเกียเนี่ยหักออกแล้วมันจะมียางใช่ไหมแล้วก็เอายางมาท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 าตรงต้นยอดมันอะเหมือนเป็นกาวอะแล้วก็เอาไอ้ต้นเมล็ดแอสโตหรือเมล็ดยิมโนที่เราเพิ่งเพาะอะ ค่อยๆวางแปะลงไปโดยที่ไม่ต้องใช้สกอตเทปไม่ต้องใช้อะไรแล้วก็เอาถุงซิปครอบ คือต้องบอกกันว่าณปัจจุบันที่คนไทยมีไม้ได้เร็ว มีหน้าไม้ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยใช้วิธีการกราฟอย่างเงี้ยเขากราฟเมล็ดอยากรู้ว่ามันโตขึ้นมาเป็นยังไงเราก็ใช้ time machine ย่นระยะเวลานะพวกตอนเหมือน time machine ที่แบบว่าย่นระยะเวลาว่าเฮ้ย ปกติเราจะได้เห็นหน้าไม้2 ปี ไม่ต้อง8 เดือนเห็นแล้วก็ต้องบอกว่าคนไทยเก่งต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า รอดไม่รอดไม่รู้นะแต่ต้องรดน้ำแม่มันจะได้ส่งให้มัน หัวเต็งตึง ตีทั่วไม่รอดก่อนแล้วกันนะฮะถ้ารอดยังไงจะมาอัปเดตให้ดู พอเรารอดปุ๊บเราก็ตัดมาแล้วก็มาล่อราก นะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวจะเลี้ยงให้ดูเลยตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่กราฟอย่างเงี้ย จนมันโตปุ๊บเราก็จะมาล่อรากล่อรากเสร็จปุ๊บเราจะแบบเป็นไม้ที่แบบว่า ฝังแกน เสร็จ ก็เสร็จก็มาลาคลิปเหรอ เสร็จแล้วคลิปนี้เสร็จแล้วขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดู YouTube โก๊ะตี๋อารามบอยนะเข้ามาดู YouTube ของพ่อโก้นะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่ทุกคนกด Subscribe นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับขอบคุณทุกการ Subscribe นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ YouTube โก๊ะตี๋อารามบอยหรือว่าถ้าอยากจะ F ไม้ก็ไปในเพจสวนสนุกแคคตัสนะครับ IG ก็มีนะครับ Line Shop ก็มีนะครับ @suansanookcactus นะครับวันนี้เราลาไปก่อนบ๊ายบาย <laughs>